เก็บไปเลี้ยงฟังนี้ต่อนะคะฟังนี้เตียนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สายยากันในคุณหนุ่ยกันนะคะ รกมาแล้วนะคะ คุณหนุ่ยทำมาสักพักนึงแหละ ตรงนี้ลูกเยอะ สวยเลยนะคะ ไปแป้งไปนะคะ คลิปนี้พอเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับ สวยเลยนะคะ ไปแป้งไปนะคะ เรียง เก็บพริกต่อนะคะ เก็บจะอมกันต่อนะคะ ไปตอนต่อไปนะคะไม่แตะย้อนนะคะ เช้าเช้า ห้ากับข้าว ทำ ทางทักยาไปทางป้าทาง พัดแป้งไปต้นไปเลี้ยงไป เก็บมาเครือกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สายยากันในคุณหนุ่ยกันนะคะ รกมาแล้วนะคะ คุณหนุ่ยทำมาสักพักนึงแหละ ต้องทำ เรื่องฝั่งนี้ เยอะ ตรงนี้ไม่ได้เก็บ กับผักนึง ก็เก็บไปเลี้ยง เก็บติก ห้ากับข้าวเลยนะคะทีนี้จะได้กลับบ้าน นี่นะคะ จะไปต้นต่อไปนะคะ ดีค่ะเพื่อนๆ หายากไหมคุณหนุ่ยกันนะคะ รกนั่นแหละนะคะ คุณหนุ่ยทำมาสักพักนั่นแหละ คลิปนี้พอเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับ ชมแม่คุณหนุ่ยนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะทุกการกดแชร์นะคะไม่แตะย้อนนะคะ ได้ไม่มียังไม่มีคลิปยาวลงทีนะคะอัดแป้ง กิ้ง ไปเลี่ยงไปเรื่อยๆนะคะ มันมันไม่ไม่ ช่วยเลยนะคะ ไปแป้งไปนะคะ คลิปนี้พอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ แป้งไปด้วยเก็บไปด้วยนะคะ เก็บจะอมกันต่อนะคะ เรียง เก็บพริกต่อนะคะ ได้ไม่มียังไม่มีคลิปยาวลงทีนะคะอัดแป้ง กิ้ง ไปเลี่ยงไปเรื่อยๆนะคะ มันมันไม่ไม่ ไปตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้พอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ได้แต่ยอด ไปเก็บแกงเลียงนะคะ มังคุด ได้ไม่มียังไม่มีคลิปยาวลงทีนะคะอัดแป้ง กิ้ง ไปเลี่ยงไปเรื่อยๆนะคะ มันมันไม่ คลิปนี้พอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ เก็บไปเลี้ยงฝั่งนี้ต่อนะคะฝั่งนี้เตียนนะคะ ฝั่งนี้ลูกเยอะ เก็บมาเครือกันนะคะ เก็บมาเครือกันนะคะ นี่นะคะ จะไปต้นต่อไปนะคะ ไปเก็บแกงเลียงนะคะ มังคุด นี่เป็นไข่ได้นะคะ แก้มแล้วนะคะ แป้งไปด้วยเก็บไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่คุณหนุ่ยจะพามาดูว่าในในกระเช้าน่ะแม่คุณหนุ่ยได้พักอะไรมั้งนะคะผักนึง ก็เก็บไปเลี้ยง เก็บติก ห้ากับข้าวเลยนะคะทีนี้จะได้กลับบ้าน นี่เป็นไข่ได้นะคะ แก้มแล้วนะคะเก็บจะอมกันต่อนะคะ คลิปนี้พอเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับเก็บมาเครือกันนะคะ ตกเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สายยากันแม่คุณหนุ่ยกันนะคะ รกมันเลยนะคะ แม่คุณหนุ่ยทำมาสักพักนึงแหละ ชมแม่คุณหนุ่ยนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะทุกการกดแชร์นะคะ ได้ไม่มียังไม่มีคลิปยาวลงทีนะคะอัดแป้ง กิ้ง ไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะคะ มันมันไม่ไม่ มีไข่ได้นะคะ แก้มแล้วนะคะ เก็บมาเครือกันนะคะ ไปตอนต่อไปนะคะไม่แตะย้อนนะคะ ไม่แตะย้อนนะคะ ต้องทำ เรื่องฝั่งนี้ เยอะ